ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับทับมาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ จะมีเหรียญทาง จังหวัดระยองมาได้ชมกันบ้างนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของ หลวงพ่อมหาอู๊ด วัดเขาน้อยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของทางวัดเขานะครับ ออกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็จะมา ที่เป็นลักษณะที่มีกล่องแล้ว ก็จะเป็นกล่องเดิมเขานะครับ เหรียญที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นเหรียญที่ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับก็จะมาพร้อมกล่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะ เหรียญ ชมข้างในกันดีกว่านะครับเห็นนะก็จะเป็นกล่องลักษณะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นนะครับ ก็จะมาซีลพลาสติกมาพร้อมนะครับ นี่นะครับ ก็จะซีลพลาสติกมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอถือดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ ค่อนข้างจะเงานะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อมหาอู๊ดนะครับวัดเขาน้อยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญลักษณะของเหรียญ จะเป็นลักษณะของ จะคล้ายๆกับพิมพ์เม็ดแตงโมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ไม่ไม่เล็กมากนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญขนาดกลางนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเขานะครับ เนี่ยนะครับ ออกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็ในปีนั้นก็จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ นี่นะครับก็จะมี เหรียญก็จะออกในช่วงนั้นนะช่วงมีงานนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ ที่เขาให้มานะก็จะเป็นเนื้อ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ผมว่าค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ เป็นลักษณะของ หลวงพ่อจะเป็นลักษณะหน้าตรงนะครับแล้วก็เป็นลักษณะครึ่งองค์นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีห่วงนะครับ นี่นะครับเป็นห่วงที่เขาไม่ได้เจาะนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า พระอุปัชฌาย์อู๊ดนะครับที่อยู่ตัวหนังสือด้านล่างนี่นะครับเห็นนะ พระอุปัชฌาย์อู๊ดนะครับ ส่วนด้านหน้านะรายละเอียดต่างๆก็ไม่มีนะครับ ก็จะมีเท่าที่ที่ให้ชมเนี่ยนะครับ เห็นนะ โดยเฉพาะด้านหน้านี่นะครับผมว่าเขาก็จะมี ทำได้สวยนะครับก็จะมี ตามรอบๆองค์หลวงพ่อนะครับก็จะมีรัศมีนะครับ เห็นนะ มีรัศมีที่เป็นเส้นๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรัศมีที่เป็นเส้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ นี่นะครับด้านข้างก็จะเป็น เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญใหม่ๆนะครับรายละเอียดต่างๆขอบเหรียญนะครับก็จะ ยังค่อนข้างจะคมชัดนะครับ ในรายละเอียดต่างๆก็จะยังจะสมบูรณ์นะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะของยันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของยันนะครับ แล้วก็จะมีอักขระยัน ล้อมไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะอยู่รอบๆนะครับ นะมะอะอุนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่มีรหัสของรหัสของเหรียญด้วยนะครับ รหัสของเหรียญก็จะเป็น เก้าเจ็ดสามนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รหัสเหรียญเก้าเจ็ดสามนะครับ แล้วก็ก็จะมีโค้ดตัวนะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโค้ดตัวนะนะครับ รอบๆนี้นะเขาจะระบุไว้เลยนะครับว่าที่ระลึกงานผูกพัดสีมานะครับฝังลูกนิมิตนะครับ สองห้าหกศูนย์นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า วัดเขาน้อยนะครับ อำเภอ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับนี่นะครับรายละเอียด ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาชม รายละเอียดที่ว่า เจาะลึกอีกนิดนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ชมนะครับ ครับสำหรับ สำหรับรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีประมาณที่ผมให้เห็นนี่ให้ชมนี่นะครับ ผมว่าเป็นเหรียญที่ เขาทำออกมาได้ ได้สวยมากเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับ ในบรรดาเหรียญต่างๆที่ ที่ผมนำให้ได้ชมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับที่ทำออกมาได้สวยนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอดีผมได้มาแค่เหรียญเดียวนะครับ ใครที่ สนใจหรืออยากได้ไว้บูชานะครับ ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ สำหรับเหรียญแบบนี้ก็จะราคาจะไม่ค่อยสูงนะครับ นะครับ ส่วนถ้าใครที่ชื่นชอบหรือสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่อยู่ของ ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อใครอยากได้เหรียญไปไว้บูชานะครับจะได้เข้ามาคุยกันได้นะครับ ครับโอเคนะครับสำหรับ เหรียญของหลวงพ่อมหาอู๊ด วัดเขาน้อยอำเภอบ้านอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ